กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Minecraft PE นะครับในเวอร์ชัน Bedrock นะครับก็ โอเคเราในเวอร์ชัน 1.17.30 นะครับผมก็ในวันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนเนาะเป็นแอดออนของ Barbecue นะครับผมไม่รู้ Barbecue มันเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นเตาหันนะ โอเคนะผมก็ กดบางก็ประมาณนี้นะครับ เอาโอเคนะครับแล้ววิธีการคราฟยังไงก็ เป็นหนึ่งครับผมขอดู โต๊ะคราฟหนึ่ง โอเคปรับเป็นโหมดสวายครับ โอเคนะวิธีการคราฟก็มีนะครับใช้เป็นไม้สติ๊กเนี่ยล้อมรอบนะครับทั้งหมด7อันนะครับแล้วก็เป็น กองแคมป์ไฟนะครับแคมป์ไฟ1อันนะครับ ก็คราฟเจ้านี้มานะครับผมถึงจะ สร้างเจ้านี้ได้นะครับผมก็อุ้ยเริ่มมืดแล้วนะครับ โอเคนะผมแล้วผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้า ตัวนี้เนาะ แคมปิ้งตรงนี้เนาะ โอเคผมขอหา โอเคครับ เปิดปรับเป็นไทม์สว่างกัน เวลาเช้านะครับโอเคนะผมก็มาดูว่าวิธีการใช้งานใช้ไงเนาะอันดับแรกผมขอหาสัตว์มา ก่อนนะครับผมอันนี้บี วัว หมูแกะ มาไม่ได้แพะได้ไหมวะ แมว แคทอันนี้แมววัวเห็ดก็ไม่ได้อันนี้อะไรอะรู้นะผมจะลองดูนะครับผม แรบบิทกระต่าย อันนี้อะไรลาม่าเลย โอเคน่าจะหมดแล้วผมอันนี้อะไรอะ โอเคจริงด้วยนะครับ โอเคนะผมก็วิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ให้สัตว์เด ผมขอหาเชือกก่อนนะเชือกหายไปไหน นะครับขอหาเชือกแป๊บหนึ่ง โอเคในเชือก วิธีการใช้งานก็คุณให้คุณเนี่ย ให้พยายามให้สัตว์เดินเข้าไปในแคมปิ้งนี้ครับเห็นไหม มันจะเริ่มหมุนให้เราแล้วเห็นไหม นะครับก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ โอเคไก่ได้แล้วนะครับต่อไปเป็น วัวแล้วกันวัวได้ไหม กระต่ายน่าจะยากว่ะ โอเค โอเค ให้กระต่ายไปกระต่ายไปแล้วกัน นะครับ วัวได้เนาะต่อไปเป็นหมูเนาะหมูลองดูที่ได้ไหม โอเคนะครับ หมูก็ได้เนาะ ต่อไปเป็นแกะนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ดูดิ คือมันเหมือนเพิ่มความสมจริงของ Minecraft ขึ้นเนาะ ต่อไปเป็นอะไรนะ แพะเหรอ แพะอะไรอ่ะอันนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี่หมีเหรอ มีได้ไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต่อไปหมีเนาะต่อไปบัวเห็ดบัวเห็ดได้ไหม บัวเห็ดก็ไม่ได้นะบัวเห็ดไม่ได้เนาะ ต่อไปเป็น rabbit หรือกระต่ายนั่นเองนะครับผม โอเคกระต่ายก็ได้เนาะดูดิ นะครับ ขอดูที่มีสัตว์ตัวไหนบ้างที่แบบ ใช้ได้งานใช้งานได้อีกเนาะ เออ พวกปลาดิ อันนี้ fox เหรอ หมาป่าเอาหมาจิ้งจอกดิ creeper Enderman silverfish โอเคนะผมมาดูนะ อันนี้คือเป็นปลานะครับ ปลาได้ไหมฮะ ปลาไม่ได้เนาะ โอเค ปลาไม่ได้จริงว่ะ แซลมอน โลมาก็ไม่ได้เนาะ เต่าได้ไหมเต่าไม่ได้ โอ้มีแพนด้าก็ไม่ได้ นะครับ silverfish ก็ไม่ได้นะครับผม ก็ add-on นี้ก็ มีประมาณเท่านี้เนาะ ก็เอาไว้เพิ่มความสมจริงในเกมนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้แบบเหมือนแบบประกอบฉากเนาะ ถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอดก็โหลด add-on นี้ไป ลองเล่นได้นะครับถือว่าเป็น add-on ที่ สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยไม่พอแบบคือมันเหมือนเพิ่มความสมจริงนะเอาไว้แบบเล่นในโหมด ยังไงล่ะ ในโหมดอะไรไม่ใช่ในโหมดใน เอาชีวิตรอดในแบบเหมือนซอมบี้พวกเนี้ย นะครับผมให้มันสวยงามเนาะ นะครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ ผมด้วยเนาะ ไปละ แล้วก็ขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ อยากจะลงแอดออนแล้วลงไม่ขึ้นนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ปรับไอ้ตรงที่2ตรงนี้เนาะที่ผมติ๊กไว้ที่มันติ๊กไว้ตรงนี้เนาะอันที่2แล้วก็ อันสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กกันด้วยนะผมจะวงให้ดูนะ ติ๊กตรงนี้นะครับ1อันนะครับ แล้วก็ ติ๊กด้านล่างตรงนี้นะครับ1อันนะ ถึงจะเล่นแอดออนได้เนาะ ก็บ๊ายบายเนาะ